ผมที่เคยผ่านการยืดมาแล้ว หรือว่าผมที่ยืดหยุ่นมากๆ เวลาล็อกบ๊อบเนี่ยความงุ้มก็จะได้ไม่เต็มร้อยนะคะ อย่างเช่นเคสนี้ค่ะทุกคนเคสนี้เนี่ยปลายผมคุณลูกค้าเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากเราก็ทำการ
เรา
test สภาพเส้นผมก่อนทำการล็อกแล้วนะคะแต่ใดๆเลยที่ช่างก็คือพยายามมากค่ะ
ค่ะ
ก็คืออยากจะทำให้มันงุ้มเท่าที่จะงุ้มได้นะเวลาเราตัดผมสั้นใช่ไหมทุกคนผมมันก็จะชนบ่ามันก็จะเป็ดออกบานออกเคสเนี้ยคุณลูกค้าก็บอกว่าได้เท่าที่ได้แล้วกันนะคะพี่ช่างก็เลยจัดให้สำหรับเพื่อนๆที่เคยผ่านการยืดมาแล้วนะคะ
เพราะ ซึ่งค่ะ ค่ะ
หรือว่าเส้นผมเนี่ยมีความแห้งกรอบแล้วก็ยืดหยุ่นมากเวลาทำการล็อกบ๊อบหรือว่าทำการหนีบงุ้มเนี่ยมันก็จะไม่งุ้มเข้าให้
เว
100% อันเนี้ย
ค่ะ
finish look หลังจากที่เราทำการเป่าแห้งอย่างเดียวนะคะดู
มา
finish look ด้านหลังค่ะ เห็นไหมทุกคนความล็อกหรือความบ๊อบเนี่ยมันก็จะไม่ได้เข้า 100%นะแต่ก็จะช่วยให้ผมเนี่ยมีความพองค่ะ
นะ
แล้วก็ไม่เป็ดออกบานออกนะเราก็จะทำการตัดเล็มนะคะ
เรา
บริเวณผมที่มันแตกปลายเคสนี้เนี่ยปลายยืดหยุ่นมากเลยนะแรกที่คิดไว้อาจจะไม่ได้เท่านี้ด้วยซ้ำแต่บอกเลยว่าเกินคาดที่จะได้มากๆ
ค่ะ ตอน ค่ะ
finish look หลังจากที่เราทำการยืดล็อกบ๊อบค่ะ ทุกคนเป็นไงคะใครตัดผมสั้นแล้วอยากได้มีความงุ้มความทุยเนี่ยให้ผมเป็ดออกบานออกสามารถมาล็อกบ๊อบได้นะ
ไม่อยาก
หลังยืดสามารถโดนน้ำโดนเหงื่อโดนน้ำฝนได้ค่ะ ไม่ดีดเด้งกลับยืดไปแล้วคุณลูกค้าจะสระวันไหนก็ได้นะคะ ไม่ต้องรอ3วัน